สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักโปรแกรมสร้างเกมกันนะครับ โดยโปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า GDevelop ห้า นะครับ เป็นเกม Engine ประเภท Open Source นะครับ ก็คือโปรแกรมฟรีนะครับ สามารถพัฒนาเกมในรูปแบบ Cross Platform ได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือสามารถรันได้ทุกอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะครับ iOS Android สามารถรันได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับ ก็คือสามารถรันผ่านเบราว์เซอร์ได้ทุกอุปกรณ์นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยเราก็เริ่มที่ create a new project นะครับ เราก็จะเลือกเป็น empty game นะครับ เพราะว่าเราจะสร้างใหม่ เรามาดูที่ game setting ก่อนนะครับ ใน property นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนชื่อเกมได้นะครับ ตรงนี้ resolution เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นค่า default นะครับ ใน frame rate ผมก็จะต่ำสุดที่ ยี่สิบ แล้วก็สูงสุดที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็ apply ไป ตรงที่ scene นะครับ กดบวกเลยครับแล้วมันคลิกครับผมเราก็จะได้ scene ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เลือกที่บวกฝั่ง object นะครับ แล้วก็จะเป็นรูปแบบ sprite นะครับ object name เนี่ยเปลี่ยนก่อนเลยนะครับ ผมจะใช้เป็น บี จี นะครับ background นะครับ แล้วก็กดบวกครับ ในที่นี้ถ้าเราไม่ได้เตรียมรูปภาพมาเนี่ย เราจะสร้างเองก็ได้นะครับ ใน edit Scale นะครับ ก็จะสามารถวาดเองนะครับ จะวาดเป็นถนนก็ได้ หรือจะมีต้นไม้ แต่ว่าผมเตรียมรูปมาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ก็ cancel ก่อน แล้วกด add นะครับ ตัวนี้เขาก็จะถามว่าจะก๊อปไฟล์พื้นหลังตัวนี้เนี่ยไปไว้ในที่เก็บงานไหมเพราะว่ามันอยู่คนละที่กันนะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมจะไม่กดนะครับ ผมจะ cancel ไปก่อน apply เลยครับ แล้วก็คลิกลงมาวางเลยครับผม ทีนี้ผมอยากได้ถนนนะครับ ก็จะทำเหมือนเดิมเลย กดบวก sprite เหมือนเดิม เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็บวกเลือกลงมาเลย apply เหมือนเดิมนะฮะ ก็ลากลงมาเลยครับ ถ้ามันเต็มจออย่างนี้ก็เลื่อน scroll เมาส์ออกนะครับ เป็นฉากหลังประมาณนี้นะฮะ ลองกด preview ดูเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมก็จะเพิ่มตัวละครนะครับ เหมือนเดิมครับ กดบวกเลย ไปเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น player add เข้ามา ในรูปแรกจะเอาเป็นตัวยืนก่อนนะครับ กดบวกอีกนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนให้เป็นการวิ่งนะฮะ ยิ่งเรามีเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่ง smooth มากขึ้นนะครับ ถ้ารูปเยอะก็จะ smooth นะฮะ แล้วก็ปรับ frame rate ได้นะครับ ผมจะใช้ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับกำลังดี ก็กดโอเคไป เรียบร้อย แล้วก็ apply เลยครับ แล้วก็จะได้ตัวการ์ตูนมาแล้ว แล้วก็ลากลงมาวาง ลองกด preview ดูครับ โอเค แต่ก็จะยังขยับไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ behavior นะฮะ ตรงนี้นะฮะ edit object นะครับ ก็ behavior แล้วก็ add เข้ามาครับผม platformer character นะครับ กด apply ไปเลยครับ ลองรันอีกรอบหนึงแต่สังเกตว่าตัวละครเราจะไหลลงไปเลยนะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าไม่ได้ทำ behavior ให้พื้นเนี่ย ทีนี้ผมก็จะเพิ่มพื้นเข้ามาอีกตัวหนึ่ง ที่ทำแบบนี้เพราะว่าพื้นตัวแรกเนี่ยผมจะให้เป็นฉากหลังไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะยืนอยู่บนขอบ จะซ้อนอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้เป็นพื้นนะครับ ผมวางตัวการ์ตูนใหม่ก่อน เราก็จะเพิ่ม behavior เข้าไปเพื่อที่จะให้เป็นพื้นนะครับแล้วก็กดที่จุดแล้วก็ edit object นะ ตรง behavior นะครับ กดบวกเลยครับ platform นะครับ กด apply ไป ทีนี้เราลอง preview ดูครับ โอเค จะสังเกตว่าตัวละครเราเนี่ยยืนแล้วนะ ยืนได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมให้อยู่ข้างบนดีกว่า เวลามันเริ่มมันจะได้ตกลงมานะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะมาอยู่ในส่วน event แล้วนะครับ กด add new event by add condition นะครับ player นะครับ is on floor นะครับ ก็คือให้ player ยืนอยู่ ก็อีกตัวหนึงนะ player is moving นะครับ ก็คือให้ player ขยับได้นะครับ ต่อไปก็จะให้เกิด action นะครับ ให้ player เนี่ย change animation value เป็น หนึ่ง นะครับ เราลอง run ดูนะครับ จะสังเกตว่าวิ่งแล้วนะ แต่วิ่งครั้งเดียว วิ่งครั้งเดียวเพราะว่าเราไม่ได้ให้มันเล่นวนเป็น loop นะครับ แก้โดยการกด edit object ตรงนี้นะ แล้วกด loop ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังวิ่งไม่หยุดนะครับ นี่เขาจะวิ่งไม่หยุดนะครับ ให้เรากลับไปที่ event เหมือนเดิมนะครับ add empty new event ขึ้นมานะครับ แยกกันเหมือนเดิมเลยครับ player is on floor นะครับ ก็ player is moving นะครับ ตรงนี้เป็น invert ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ change ให้เปลี่ยน animation กลับไปที่ value ศูนย์นะครับ ก็คือภาพที่ยืนนิ่งนะ value หนึ่ง ก็คือ เก้า รูปที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วน value ศูนย์เนี่ยก็จะเป็นรูปเดียวที่เราเพิ่มเรียบร้อยแล้วก็ให้กด play เลยครับ อ่ะ จะหยุดแล้วนะครับ แต่ว่ากดลูกศรซ้ายเนี่ยจะไม่หันตามนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เพิ่ม event นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มเลย กลับมาที่ new scene event เหมือนเดิมนะครับ add a new empty นะครับ เพิ่มเป็น keyboard นะครับ แล้วก็ key press นะครับ เป็น right นะครับ เมื่อเรากดปุ่มขวากับที่ player นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า flip นะครับ ตัวแรกนะครับ active flip นะครับ เป็น no นะครับ ถ้าเรากดทางขวาเนี่ย ให้เขาวิ่งไปทางขวาไม่ต้องกลับด้านไม่ต้อง flip นะครับ แล้วเราก็เพิ่มใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับ new empty add another keyboard แล้วก็ key press นะครับ แล้วก็เป็น left นะครับ กดโอเคไปครับ แล้วก็ player เหมือนเดิม แล้วก็ flip นะครับ ทีนี้เราจะให้ flip แล้วเราก็กด yes นะครับ เพราะว่าเวลากดซ้ายเนี่ย ตัวละครเราจะได้หมุนกลับด้านมานะครับ ก็ลอง preview ดูครับ โอเค สังเกตว่ากลับไปกลับมาได้แล้วนะครับ ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นโปรแกรมที่ถือว่าใช้งานง่ายเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ